สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวเรียวและผู้ติดตามทุกๆคนนะคะ เมื่อเราโดน Facebook บล็อกจากการลงวิดีโอ ที่เรานำมาลง ก็คือมาจากแพลตฟอร์มอื่นนะคะ เราจะทำการลบนะคะ ให้เราเข้าไปทีละวิดีโอนะคะ วิดีโอแรกนะคะ ให้เรากดเข้ามานะคะ แล้วก็กดไปที่ดูรายละเอียดนะคะ แล้วก็กดไปที่ดำเนินการต่อนะคะ กดไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ลิขสิทธิ์ทำงานอย่างไรนะคะ ให้เรากดไปที่ดำเนินการต่อนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็ เนี่ยเขาจะบอกนะคะ ตรงนี้เขาจะบอกว่าเราไปละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นนะคะ บอกไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ดาวน์โหลดมานะคะ มันเป็นคลิปที่เราไปลง TikTok แล้วมันก็เข้าไปในแกลเลอรี่ของเรานะคะ เป็นวิดีโอ แล้วเราก็นำมาลงต่อ คือตอนนั้นเราไม่รู้นะคะ ว่าจะมีการสร้างรายได้จาก Facebook แล้วเราก็ไม่รู้กฎการสร้างรายได้นะคะ คือลงเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน แล้วก็ลงด้วย ตั้งค่าด้วยว่าเฉพาะฉันแค่ฉันดูคนเดียวนะคะ ไม่ได้คิดว่าจะเอามาสร้างรายได้อะไรนะคะ คือเก็บไว้ดูคนเดียวนะคะ แล้วก็โดนนะคะ โดน Facebook บล็อกเพราะว่าวิดีโอมาจาก TikTok นะคะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ แล้วเราก็กดไปตรงที่ดำเนินการต่อนะคะ แล้วเราก็กด คำว่าลบวิดีโอออกนะคะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ให้เรากดคำว่าลบวิดีโอออกนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วกดดำเนินต่อนะคะดำเนินการต่อ แล้วเขาจะถามว่าต้องการลบวิดีโอใช่ไหม ให้เรากดว่าลบวิดีโอค่ะ แล้วก็กดไปเลยนะคะ แล้ววิดีโอของเราก็จะถูกลบนะคะ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วิดีโอของคุณถูกลบออก อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปลบวิดีโออีก2วิดีโอที่เหลือนะคะ ที่เราโดนบล็อกนะคะ ที่เราทำผิดนะคะ เราทำผิดลิขสิทธิ์ก็คือนำวิดีโอของ TikTok มาลงใน Facebook นะคะ อีก2วิดีโอเราจะย้อนกลับไปนะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปนะคะ อันนี้ Facebook Error นะคะ ลบไป1แล้วนะคะ แล้วเราก็มาลบต่อนะคะ นี่นะคะ ก็คือมีการตรวจสอบย้อนหลังนะคะ พอเรามีรายได้จาก Facebook แล้วเขาก็จะมาตรวจสอบย้อนหลังนะคะ ว่าเราทำผิดกฎของเขาหรือเปล่านะคะ เราก็กดดำเนินการต่อไปเลยนะคะ กดดำเนินการต่อค่ะ แล้วกดคำว่าลบวิดีโอออกนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ที่เราโดนนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้กำลังดาวน์โหลดอยู่นะคะ แล้วเราก็ปิด พอเรากดปิดแล้วเขาก็จะออกมา เรากดเข้าไปใหม่นะคะ ตรงกล่องข้อความสนับสนุนนะคะ แล้วไปที่การแจ้งเตือนเหลืออีก1วิดีโอนะคะ เราก็ไปลบให้เรียบร้อยเลยนะคะ กดไปที่ดำเนินการต่อ แล้วกดดำเนินการต่อนะคะ แล้วก็กดดำเนินการต่ออีกรอบนะคะ ก็จะมาเจอคำว่าลบวิดีโอออกนะคะ กดไปที่ลบวิดีโอออก แล้วก็กดดำเนินการต่อนะคะ แล้วเราก็กดคำว่าลบวิดีโอนะคะ อันนี้กำลังดาวน์โหลดอยู่นะคะ ก็เป็นวิธีการที่เราลบวิดีโอออก วิดีโอที่เราโดน บล็อกนะคะ ตัวนี้นะ เรา โดน Facebook เข้าไปตรวจสอบย้อนหลังว่าวิดีโอตัวนี้ มาจากแพลตฟอร์มอื่นก็คือแพลตฟอร์ม TikTok นะคะ แล้วเราก็โดนเป็นที่เรียบร้อยโดนบล็อกไปนะคะ เนื่องจาก เราไม่ทำตามกฎการสร้างรายได้ของ Facebook นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษากฎมาให้ แน่นๆเลยนะคะสำหรับกฎการสร้างรายได้จาก Facebook นะคะ เพราะว่าเราต้องการมาสร้างรายได้กับ Facebook นะคะ เราต้องทำตามกฎของเขา ทุกๆกฎนะคะ ต้องทำตามนะคะ อันไหนที่ผิดกฎเรา ยกเว้นเรายกเลิกไปเลยนะคะ เราไม่ต้องไปทำนะคะ ทุกๆอย่างนะคะ เพราะว่าเสียดายเสียโอกาสนะคะ มันเสียเวลามากๆเลยนะคะ การที่เขาบล็อกเราไว้นะคะ พอเราไปกดลบแล้วเขาก็จะ ไปปลดบล็อกให้เรานะคะสำหรับกรณีนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ